Portrait ทุกคืนพิเศษของคุณ vivo V25 Series 5G
วินลูก สวัสดีน้องวินด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
พี่ดาวอยู่นี่ ดีใจมากๆที่ได้เจอ หล่อมาก หล่อไหมคะ โอ้โห วันนี้แฟนคลับก็คือมากันแน่นเนืองเลยนะคะ เมื่อกี้พี่ดาวแอบถามพี่เฟิร์นไปแล้ว
ครับ
ว่าถูกใจอะไรในตัว vivo V25 Series 5G บ้างคราวนี้พี่ดาวขออนุญาตถามน้องวินบ้างดีกว่าถูกใจอะไรบ้างครับ
ครับ ได้เลยครับได้เลยครับคือวินถูกใจหลากหลายโหมดเลยครับสวยมากเลย
สวยมากเนาะ อืม
คือก่อนอื่นเลยนี่ตัวโทรศัพท์ของเขานะครับสามารถเล่นแสงได้ด้วย
ค่ะ ใช่ใช่พอโดนแสงมันจะเปลี่ยนสีเนาะ
ใช่คือเวลาเราบิด ใช่แสงมันจะเปลี่ยนสีได้ครับแต่ว่าที่ชอบมากกว่านั้นอีกนะครับเป็นโหมด
ค่ะ
Portrait ครับ
อ่า
ครับเพราะว่ากล้องหลังเนี่ยเขามากับความชัดระดับ 64 ล้านพิกเซล
อืม
นะครับแล้วก็ยังมีฟีเจอร์ของ bokeh ที่ให้เราเลือกได้อีกหลากหลายเลยครับ
คือแบบว่าพอเป็น portrait ปุ๊บข้างหลังเขาจะละลายละลายใช่ป่ะแล้วก็จะมี
ใช่ใช่
bokeh ที่แบบพิเศษมากๆ
ใช่
คุณผู้ชมปกติ bokeh ก็จะเป็นกลมๆอะไรต่างๆ
ใช่กลมๆแต่ว่า
แต่อันนี้ก็จะเป็นมีรูปหัวใจ
ใช่ครับคือเราสามารถเลือกได้ว่าอยากให้ไอตัวที่มันเป็นแสงอยู่ด้านหลังเนี่ยเป็นรูปอะไร
มีรูปผีเสื้อ เออ
ครับ
เออ ปกติเลือกรูปอะไรคะ ข้างหลัง
หัวใจสิครับ
เอ้ยหัวใจเอากรี๊ดมากรี๊ดได้นะ
<laughs>
อ่ะ <laughs> แฟนคลับเริ่มทำงานกันแล้วนะคะก็คือเรื่องของ
โอ้ ครับ
bokeh แต่ว่าเรื่องของ portrait กลางคืนล่ะ
ใช่ครับ
อืม
คือปกติเนี่ยเวลาเราถ่าย portrait กลางคืนเนี่ยต้องบอกเลยว่าบางทีรูปไม่ชัดมากขนาดนั้นครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น
อ่ะใช่ใช่
vivo V25 Series เนี่ยหายห่วงแน่นอนเพราะว่าแม้จะแสงน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ถ่ายรูปมาคมชัดครับ
อืม โอ้โหเขาการันตีเลยนะคะ น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวค่ะ แต่น้องวินคะ ได้ข่าวว่าความสามารถพิเศษของเขาเต็มๆเนี่ยมีอีกเพียบเลยนะ กล้องหน้าเขาก็เด็ดด้วยเหมือนกันใช่ไหม
ใช่กล้องหน้านี่สุดยอดมากเลยนะครับมาพร้อมกับความชัดความละเอียดเนี่ย50
อืม
ล้านพิกเซลเลยนะครับผม
ค่ะ
ก็สำหรับใครที่เป็นสายเซลฟี่เนี่ยก็พลาดไม่ได้แน่นอนครับ
เออ แล้วเขาก็ยังมีระบบ Eye Auto Focus ด้วยนะคะคือภาพจะคมชัด
อืมครับ
ต่อไปเห็นบอกว่าจะถ่ายเซลฟี่เยอะขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับนี่ได้มาแล้ว <laughs>
เออ เพราะว่าได้เครื่องนี้ปุ๊บก็คือมั่นใจถ่ายมุมไหนก็สวยแน่นอน แฟนคลับสัญญาแล้วนะ จะถ่ายเซลฟี่ให้เยอะขึ้นนะ
ครับ จะพยายามครับ
<laughs> แฟนคลับเดี๋ยวรอดูได้เลยนะคะใน IG เดี๋ยวน้องวินจะพยายามถ่ายเซลฟี่ลงให้เยอะขึ้นเนาะ
<laughs> ครับ
น่ารักขนาดนี้เดี๋ยวขอพูดถึงโฆษณาบ้างดีกว่า
ได้เลยครับ
เราได้เห็นไปแล้วเมื่อสักครู่นี้หล่อมากเท่ มากๆเลยนะคะอยากทราบถึงบรรยากาศการถ่ายทำวันนั้นเป็นยังไงบ้างน้องวิน
ขอบคุณครับ โอ้สนุกมากเลยครับแล้วก็คือ mood and tone เนี่ยจะออกแบบว่าแนวแนวฝรั่งฝรั่งหน่อยทะมึนทะมึนอบอุ่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ภาพสวยมาก
ภาพสวยมากเลยครับชอบมากเลยครับ
แล้วก็เห็นบอกว่าวันนี้น้องวินมาทั้งทีไม่ใช่แค่มาพูดคุยกับเราเท่านั้นนะคะมีความพิเศษมาด้วย
ใช่ครับ
อยากทราบแล้วว่าความพิเศษเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวพี่ดาวขออนุญาตยกเวทีให้กับน้องวินเลยโอเคนะ
ได้เลยครับ ได้ครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องวินหน่อย เชิญค่ะ
แค่แรกเห็นเดินผ่านมาไม่พูดจา ไม่ทักไม่ทายไม่รู้ว่าใคร เหตุใดจึงรักกัน ไม่มีทาง เรื่องเพ้อฝันความผูกพันยังง่ายดาย รักแรกพบมีอยู่จริงในนิยายหนังสือนิทานเพลงรักแสนหวาน กับความฝัน
ขอบคุณครับ
โอ้โห เท่มากๆเลยนะคะขอบคุณน้องวินมากที่มาร้องเพลงเพราะๆให้พวกเราได้ฟังกันนะคะอ่ะขอเสียงปรบมืออีกรอบนึงได้ไหมคะ
ขอบคุณครับ
นี่ หล่อมากๆเลยนะคะน้องวินอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายให้ฝาก vivo V25 Series 5G กับทุกๆท่านหน่อยค่ะ
ได้เลยครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับกับ vivo V25 Series 5G นะครับ
ค่ะ
ต้องบอกเลยนะครับว่าใครเป็นสายถ่ายรูปเนี่ยพลาดไม่ได้จริงๆเลยนะครับผมต้องมีไว้ครอบครองนะครับ
โอเคแล้วก็สัญญากับแฟนๆแล้วนะเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวจะเซลฟี่เยอะขึ้นเนาะเดี๋ยวพี่ดาว
<laughs> ครับ
follow IG อยู่เหมือนกันเดี๋ยวรอดูเลย
โอ้ได้เลยครับ
โอเควันนี้ขอบคุณวินค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
คนเงียบๆแบบเนี้ยก็ผมก็รักเป็นจะไม่รับจะไม่ส่งจะไม่เถียงจะไม่บ่นผมไม่ได้ล้อเล่นจะรับโทรศัพท์ทุกเวลาจะพิมพ์ตอบเธอไม่เหมือนท่าและต่อจากนี้ขอสัญญาว่าเธอเป็นคู่หรือตาอาจจะเธอคนไม่ดีหรือคนที่เจ้าชู้อยากให้รู้ว่าอย่าเอาคนเดียวมาตัดสินอยากให้คุณเปิดหัวใจทุกคนครับขอเสียงกับน้องใบเฟิร์น อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนฉันอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้คนนี้เป็นแฟนก็ดี ก็ดี อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนฉันอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้คนนี้เป็นแฟนก็ดี One more time. อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนฉันอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้ หากได้คนนี้เป็นแฟน
ขอบพระคุณทุกคนครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่แทนพี่คัตโตะจากลิปตาและน้องใบเฟิร์นพิมพ์ชนกพรีเซนเตอร์คนสวยของเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยืนอยู่ข้างๆก็คือหยุดเต้นไม่ได้จริงๆได้หมดเลยค่ะพี่ยืนทางไหนก็ได้เลยค่ะ
นี้แล้วกัน
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะพี่ดาว สวัสดีพี่ๆค่
สวัสดีครับสวั
สวัสดี
ะ
สดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณสำหรับเพลงเมื่อสักครู่นี้ทั้ง4เพลงด้วยนะคะทั้งพี่แทนพี่คัตโตะเลย
ครับผม
ค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะได้มาร่วมสนุกกัน
เป็นงานที่ทุกคนเรียบร้อยมากๆแต่มีความสนุกอยู่ในใจนะครับเพราะว่าผมเห็นจาก
ใช่ค่ะจริงๆคือทุกคนกำลังเขย่าขาอยู่นะคะ
การโบกครับ
<laughs> กำลังพยายามสนุกผ่านขาอยู่เหมือนกันพี่
น่ารักมาก น่ารักมากครับวันนี้ทุกคนช่วยกันร้องครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะเป็นไงบ้างได้มาเจอใบเฟิร์นอีกครั้งหนึ่ง
MV นั่น MV ลิปตาเลยนะครับ
ใช
ไม่ได้เจอ่กันมาตั้งนาน
ค่ะ ดีใจค่ะขอบคุณค่ะ
ดีใจมาก
ดีใจที่ได้เจอวันนี้นะครับ
ครับ
เช่นกันค่ะ
เสียงอ่อนเสียงหวานมากพูดคุยกับเฟิร์นกับเสียงดังมันคือไม่เหมือนกันเลยนะคะ
ไม่อยากจะให้ได้ยินเสียงเวลาคุยกับ technician ผู้ชายหลังได้เลยเฮ้ยเล่นดิเร็วๆเดี๋ยวเมื่อไหร่จะเสร็จ
ที่มาของคำว่าเสียง 3 4 5
แต่ว่าพอเจอคุณใบเฟิร์นสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> เป็นแบบตัวเล็กเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
สุภาพสุภาพ
สุภาพครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวพูดคุยกันกับพี่แทนกับพี่คาโตะก่อนเลยดีกว่าในฐานะที่พี่ๆก็คือทำงานเกี่ยวกับเรื่องของวงการเพลงชอบฟังเพลงอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะถ้าสมมติว่าพี่ถ้าหากได้หูฟังแบบนั้นมาใช้ก็คงดีพี่มองหูฟังแบบไหน
ผมว่าถ้าแบบอย่างเราอ่ะเราต้องเดินทางเยอะครับไม่ว่าจะไปบนรถตู้หรือว่าอยู่บนเครื่องบินอะไรเงี้ยผมว่าอาจจะต้องหาอะไรที่มันมีความเบานิดนึงแล้วก็ได้คุณภาพเสียงที่ดีด้วยอันนี้สำคัญเลยครับผมว่า
ค่ะ จริง ค่ะพี่แทนล่ะคะ
อย่างของผมอาจจะเป็นการทำเพลงแล้วก็เราต้องเรียกอะไรครับเช็ค mix เพลงเช็คอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
คุณโปรดิวเซอร์เนาะ
ใช่จะต้องเป็น หูฟังที่ค่อนข้างฟังได้ทุกแนวแล้วก็คมชัดประมาณนี้ครับ
ค่ะ
อืม
หุยไม่น่าเชื่อเลยอ่ะฟังมาขนาดนี้ขอชี้เป้าเลยได้ไหมคะพี่คะถ้ามองหาแบบนี้ขอชี้เป้าเลยนะคะคุณสมบัติที่แบบเบาสบายเสียงดี
ครับ
นี่เลยค่ะ vivo TWS Air หูฟังเขาตอบโจทย์มากๆนะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเขาออกแบบมาเอาใจคน trendy อย่างพวกเรา
อ่า
คนรุ่นใหม่อย่างพวกเราเพราะว่าน้ำหนักนี่คือเบาที่สุดในตลาดเลยนะพี่แล้วก็ driver ของเขานะคะออกแบบมาให้คุณประทับใจในทุกตัวโน้ตทุกเสียงเพลงเสียงร้องทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเพลงคลาสสิกจนถึงแบบเพลงป๊อปอะไรอย่างนี้เลยนะคะเพราะว่าสมจริงแล้วก็ทรงพลังด้วยนี่เลยค่ะ vivo Golden Ears Acoustic Lab นี่ และนอกจาก
อืม
เหมือนยืนให้กำลังใจหนูอยู่เหมือนกันนะ เออนอกจากคุณสมบัติเหล่านี้เขาก็ยังมีเรื่องของดีไซน์อัลกอริทึม
เยี่ยมมาก
AI ของเขานะคะ ที่ตัดเสียงรบกวนรอบด้านทำให้คุณเนี่ยสามารถหลุดเข้าไปอยู่ในโลกของดนตรีได้
ขอดูช่วงหลุดอีกทีนึงได้ไหมคะ
หลุดเข้าไป
อ๋อ
อยากหลุดบ้างไหมหลุดเข้าไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะไอของคนมีอีกยาวอ่าโอเค
อ่าโอเคได้เฟิร์นขายสวยไปแล้วกันนะ ขอพี่เป็นสายตลกอย่างเดียวนะคะ
ครับ
ก็คือนอกเหนือจากนี้หลายคนน่าจะอยากได้อะไรที่มันแบบทนทนด้วย นี่คือเขาชาร์จครั้งเดียวนะคะ ทุกคนค่ะ สามารถฟังได้ต่อเนื่องยาวนานถึง 4 ชั่วโมงครึ่งว้าวว้าวว้าวไหม
ว้าวเออรอเชียร์อยู่เลยรอเชียร์อยู่เลย
ว้าวไหม ขอบคุณมาก ๆเฟิร์น
โอเค
ดีใจมากที่ได้เจอในวันนี้นะคะ แล้วก็เขาสามารถเชื่อมต่อได้ง่ายด้วยนี่เลยค่ะ Google Fast Pair นะคะ แล้วก็มีให้เลือกถึง 2 สี เลือกไม่ถูกเลยนะ เพราะว่าสวยทั้งคู่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Bubble White แล้วก็ Pebble Blue ด้วยนะคะ แต่ว่าราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามารอลุ้นพร้อม ๆ กัน แต่ว่าวันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆลิปตามาก ๆ เลย ที่มามอบความสุขให้กับเรานะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเชิญพักก่อนได้นะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้ครับ
ขอบคุณนะคะ
พบกันช่วงต่อไปนะครับ
ตอนนี้คุยกับน้องก่อนดีกว่า
อ่ามา
ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกของเรานะคะ ขอเสียงปรบมือให้น้องอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ
คนนี้ก็คือเป็นพรีเซนเตอร์คนสวย
ค่ะ
นี่เราไม่ได้เจอกันนาน ขอถามหน่อยได้ไหม
อ่ะฮะ
จริง ๆ แล้วเราแบบมีสเปคแบบไหนอ่ะ
อืม
อุ้ยทำมาเขินด้วย
<laughs> ทำเขินอะ
คิดแล้วนะเออ
สเปคก็ต้องเป็นอะไรที่ดูดีสวยทันสมัยและที่สำคัญก็ต้องถ่ายรูปสวยค่ะพี่ดาว
อืม โอ้โห สเปคจัดเต็มแบบนี้แล้วตอนนี้เจอหรือยังคะเฟิร์นคะ
เจอแล้วสิคะพี่ดาว
เฮ้ยยังไงอ่ะ
ก็ต้อง vivo V25 5G เท่านั้นค่ะพูดออกมาเลยเพราะว่าคือเฟิร์นใช้โทรศัพท์
ยำเหรอ เออ
vivo มาหลายรุ่นมากใช้มาตลอดเลยค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็อย่างพี่ดาวรู้เนาะผู้หญิงจะเป็นคนแบบพกโทรศัพท์ติดตัว
ใช
แล้วที่ชอบมากๆที่บอกตรงสเปคเลยคือเขาบางเฉียบมากๆและโดยเฉพาะสีบอกเลยว่า
่ เนาะ
Sunrise Gold เนี่ยถูกใจมากๆเพราะว่าเขาจะแบบทำการล้อหลอกกับแดด
ชอบเพราะว่าล้อหลอกมาก
กับไฟ จริงๆคือเห็นแล้วมันแบบถูกต้องมากๆเพราะว่าเวลาเขาโดนไฟโดนแดดอ่ะ
เออ
มันเหมือนเรามีโทรศัพท์สองเครื่องไปเลยอ่ะ
คือเหมือนเขาเปลี่ยนสีได้ใช่ป่ะเวลาเจอแดด
มันเก๋แล้วมันก็เท่มากๆเดินไปไหนรับโทรศัพท์ปุ๊บฮัลโหลหุยล้ำสวยเลยจริงๆ
เนอะ สวยหรูสะดุดตามเหมาะกับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกที่สุดอ่ะแล้วเรื่องถ่ายรูปเก่งล่ะคะ
สวยจริงๆสวยจริงๆ
ยังไง
พวกเราชอบการถ่ายรูปมากอยู่แล้วทุกคนรู้โลกรู้
ที่สุด ค่ะ
กล้องหน้า50ล้านพิกเซล
หุย
กล้องหลัง64ล้านพิกเซล
หุย
มันจะเอาอะไรมาต้าน
เก่งเนอะเป็นกล้องที่เก่งมาก
ใช
กล้องหน้าก็เก่ง
่
กล้องหลังก็เก่ง
เราจะเซลฟี่หรือว่าจะให้คนอื่นถ่ายให้ยังไงก็แบบครบจบเลยอ่ะ
อืม ต้องบอกก่อนนะว่าสวยจริงแน่ๆนะคะ เพราะว่าหลังเวทีแอบดูแล้วภาพที่ออกมาคือสวยมากๆเลย
สวยมากจริงๆค่ะเฟิร์นลองแล้วแล้วก็แม้แต่ตอนที่แสงน้อยเนาะปัญหาหลักของการถ่ายรูปเขาออกมาถ่ายออกมาได้สวยมากดูโรแมนติกด้วยเราอยากให้มาลองจริงๆคือมันแบบ
อืม เออ
ประทับใจค่ะ
เมื่อกี้แอบเห็นถ่ายวิดีโอด้วยนะ
ใช่วิดีโอก็สวยมาก
เป็นไงบ้างวิดีโออ่ะ
ก็คือครบจริงๆ หลายอย่างจริงๆ แล้วก็อยากฝากนี้ด้วยวิดีโอของ TVC ที่เราไปถ่ายกันมา
เอ้ยบรรยากาศถ่ายทำเป็นไงบ้าง
น่ารักมากคือโดย story เขาคือเกี่ยวกับเบื้องหลังหลังจากบรรยากาศหลังจากโควิดคลายค่ะ
อ่า
เป็นชีวิตคนเมืองที่แบบช่วงนี้เป็นยังไง แล้วก็พอโควิดคลายแล้วบรรยากาศอบอุ่นหัวใจเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนมาดูเพราะว่าน่ารักค่ะ เส้นเรื่องน่ารักมาก
โอ้โห พูดมาขนาดนี้แล้วนะคะ อยากจะให้ทุกๆคนได้ชมกันจริงๆ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวให้ใบเฟิร์นฝาก vivo V25 Series 5G สักนิดนึงค่ะ
ค่ะก็อยากฝาก vivo V25 Series 5G ตัวนี้ด้วยนะคะ รับรองว่าประทับใจทุกคนแน่นอนค่ะ ทั้งกล้องทั้งทุกอย่างครบหมดดีไซน์ก็สวยงามบางเฉียบถูกใจคนยุคใหม่อย่างพวกเราแน่นอนค่ะ vivo ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังอยู่แล้วก็ฝากด้วยนะคะ
นี่ขอเสียงปรบมือให้พรีเซนเตอร์คนสวยของเราอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าอยู่กับพี่ก่อนนะ เพราะว่าน้องเนี่ยคือถือว่าเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของ
ได้ได้
vivo V25 Series 5G ตอนนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ทุกๆท่านนะคะ ได้ทำความรู้จักไปพร้อมๆกันกับ vivo V25 นะคะ ให้มากขึ้นกับการถ่ายภาพ portrait แบบในค่ำคืน เขาทำยังไงให้มันออกมาสวยคมชัดได้ขนาดนั้น วันนี้ค่ะ เรามีความพิเศษมาฝากทุกๆคนด้วย จะเป็นอะไรไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
Treasure this feeling into the night.